ครับมาดูเรื่องของภัยแล้งที่เกิดขึ้นในหลาย ๆ พื้นที่เนี่ยนะครับ แน่นอนว่าน้ำตามแม่น้ำถ้าอยู่ในนอกเขตชลประทานเนี่ยก็หายากแล้ว
อือฮึ
ชาวบ้านใช้วิธีในการขุดลงไปใช้น้ำบาดาลจากใต้ดิน แต่ว่าที่นี่เนี่ยนะครับที่อำเภอบ้านตากอำเภอสามเงา ปรากฏว่าต้องปล่อยให้ข้าวโพดยืนต้นตายแบบนี้เพราะว่าน้ำใต้ดินก็ไม่มีครับ
โอ้โฮ ค่ะ
ไม่สามารถสูบขึ้นมาหล่อเลี้ยงต้นข้าวโพดเอาไว้ได้
ค่ะ
เกษตรกรก็ต้องทิ้งให้ฝูงวัวควาย กินเป็นอาหารสำหรับข้าวโพดแบบนี้เนี่ยนะครับ มันก็ดีกว่าปล่อยให้ไร้ประโยชน์ไป เพราะยังไงมันก็ตายแน่นอน เพราะว่าไม่มีน้ำครับ
ค่ะส่วนที่นครสวรรค์นะคะเกษตรกรบ้านเขาดินอำเภอก้าวเลี้ยวเนี่ยต้องปล่อยให้ต้นบานไม่รู้โรยซึ่งปกติบานไม่รู้โรยนี่เป็นดอกไม้ที่ทนมากนะคุณรัฐวุฒิอึดมากทนมาก
ใช่ครับ อือฮึ
คุณดูสิมันแล้งมากจนกระทั่งบานไม่รู้โรยเนี่ยยืนต้นตายอะค่ะแล้วก็อากาศมันร้อนจัดจริงๆอะนะคะซึ่งดอกบานไม่รู้โรยเนี่ยให้ผลผลิตลดลงกว่าครึ่งจากที่เคยเก็บขายได้เนี่ย50-60 กิโลกรัมต่อวันตอนนี้เหลือเพียง 10-20 กิโลกรัมต่อวันเท่านั้นเองนะคะ
อือฮึอือฮึนะครับไปดูที่สุราษฎร์ธานีกันบ้างนี่ก็มีปัญหาเหมือนกันเนี่ยนะครับแต่ว่าเจ้าหน้าที่ก็เตรียมพร้อมเหมือนกันในการที่จะช่วยเหลือชาวบ้านกำลังพลของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 46 ทหารพัฒนาครับก็เอารถบรรทุกน้ำนี่นะฮะอย่างที่เห็น
ค่ะ
ออกมาทดสอบการใช้งานเลยว่ายังดีอยู่หรือไม่อย่างไรนะครับที่บริเวณสนามหน้าหน่วยพัฒนาเคลื่อนที่ 46 นี่แหละเป็นการเตรียมความพร้อมในการที่จะต้องไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยแล้งในพื้นที่ครับ
แต่เครื่องยังดูใหม่อยู่แต่ก็ต้องตรวจดูนะคะจะได้เตรียมพร้อมรับมือได้ส่วนที่จังหวัดนครพนมค่ะระดับน้ำโขงผันผวนผิดปกติเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะซึ่งระดับน้ำในแม่น้ำโขงที่จังหวัดนครพนมเนี่ยผันผวนเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว 1-2 เมตร หลังจากได้รับผลกระทบจากการสร้างเขื่อนของประเทศจีนค่ะ
อืม
ทำให้ระดับน้ำโขงในผิดธรรมชาติแล้วก็เกิดปัญหาน้ำเพิ่มขึ้นและลดลงอย่างรวดเร็วแล้วก็บางช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมีพายุฤดูร้อนฝนตกลงมาก็เลยทำให้น้ำจากลำน้ำสาขาต่างๆนั้นไหลลงสู่แม่น้ำโขงนะคะ ขณะเดียวกันส่งผลกระทบต่อการท่องเที่ยวค่ะที่หาดทรายกลางแม่น้ำโขงในพื้นที่อำเภอบ้านแห่ตำบลน้ำก่ำอำเภอธาตุพนมซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดนครพนมเลยค่ะแน่นอนทำให้ผู้ประกอบการร้านค้าต้องย้ายซุ้มอาหาร
ครับ
ยกพื้นยกร้านให้สูงขึ้นจากพื้นเนี่ยประมาณเมตรครึ่งนะคะจะได้ป้องกันความเสียหายได้
อ๋ออะฮะๆครับ
ขณะที่พ่อค้าแม่ขายก็ไม่รู้ไงคุณรัฐวุฒิถ้าเกิดมันผันผวนมาก
เหมือนทะเลเลยนะครับเนี่ย
ทะเลน้ำจืดไง
อา
ทะเลน้ำจืดนี่เห็นไหมไม่ต้องมาถึง
ใช่ครับ
ชายหาดเลย
อยู่ภาคอีสาน
ภาคอีสานก็ได้ก็เป็นใช่
ก็สามารถที่จะเล่นน้ำแบบนี้ได้
ใช่ค่ะซึ่ง ขณะเดียวกันเนี่ยกลัวว่าถ้าเกิดน้ำมันเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วไงใช่ไหมมันผกผันมากเนี่ยกลัวว่าจะทำให้กลืนพื้นที่ชายหาดกลางแม่น้ำโขงในช่วงฤดูแล้งแล้วก็จะไม่สามารถให้บริการนักท่องเที่ยวได้แล้วตกลงลงไป
ครับ อ๋อ
มีร้านมีอะไรอย่างนี้ได้ไหมคุณรัฐวุฒิเคยตั้งคำถามนี่ใช่ไหม
เขาก็ต้องขออนุญาตอยู่แล้วมั้งครับเพราะว่ามันก็ใหญ่โตนะในพื้นที่เนี่ยนะครับหน่วยงานในพื้นที่เขารู้อยู่แล้วแหละว่าทำได้หรือไม่ได้
อ๋อขออนุญาตนะ ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าเรื่องของพายุฤดูร้อน
ค่ะ
ยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับล่าสุดที่กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเตือนออกมาแล้วตั้งแต่พรุ่งนี้ตั้งแต่
อืม
25 มีนาคมไปจนถึงวันที่ 30 จนถึง 29 มีนาคม
ค่ะ
จะเกิดพายุฤดูร้อนได้ในหลาย ๆ พื้นที่นะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้ก็สร้างความเสียหายมาแล้วหลายจังหวัดด้วยล่าสุดครับก็คือ 25-29 มีนาคมนี้ที่กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศว่าประเทศไทยยังจะมีอากาศแปรปรวนอยู่นะครับทั้งบริเวณภาคเหนืออีสานกลางตะวันออกจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นมีลมกระโชกแรงมีลูกเห็บตกได้ในบางพื้นที่
ค่ะนี่ไง
จากนั้นมันจะคลายความร้อนลง ภาคใต้จะเริ่มมีฝนมากขึ้นนะครับแล้วก็จะมีฝนตกหนักในบางแห่งด้วย นี่คือที่ศาลากลางที่บ้านโคกไผ่ครับที่ตำบลเสนียงอำเภอเมืองสุรินทร์ปรากฏว่าผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยนะครับ คุณอรรถพรสิงห์วิชัยพร้อมกับเจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเหล่ากาชาดต่างๆก็เดินทางไปเยี่ยมประชาชนไปมอบถุงยางชีพเพื่อเป็นกำลังใจให้กับชาวบ้านที่เขาเดือดร้อนจากพายุฤดูร้อนมันพัดเอาหลังคาบ้านไปเนี่ยนะครับเหลือแต่ตัวบ้าน
อืม
ก็ไม่รู้จะอยู่ยังไงเพราะหลังคาไม่มีนอกจากนั้นยุ้งฉางข้าวก็ได้รับความเสียหายข้าวที่เก็บเอาไว้ก็เสียหายไปด้วยทางการก็ต้องรีบไปช่วยเหลือครับ
ค่ะขณะเดียวกันนะคะทุกช่วงของปีเลยนะช่วงแล้งแบบนี้เนี่ยเรื่องของปัญหาหมอกควันคุณรัฐวุฒิ
ครับ
จนกระทั่งล่าสุดเนี่ยมันส่งผลกระทบต่อการให้บริการสายการบินแล้วนะคะ ที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะได้รับผลกระทบจากปัญหาหมอกควันที่ปกคลุมอย่างต่อเนื่องนะคะจากการไปตรวจสอบคุณภาพอากาศของกรมควบคุมมลพิษนั้นพบว่าปริมาณค่าฝุ่นละอองขนาดเล็กเนี่ยมีแนวโน้มที่ลดลงค่ะโดยสถานีตรวจวัดคุณภาพอากาศศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่ตำบลช้างเผือกวัดค่าได้ที่107ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรค่ะก็เป็นข่าวดีนะถือว่าอยู่ในระดับที่มีสภาพอากาศดีปานกลาง ส่วนที่สถานีตรวจวัดโรงเรียนยุพราชวิทยาลัย อำเภอศรีภูมิเนี่ยวัดได้ 96 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรถือว่าอยู่ในระดับที่สภาพอากาศดีปานกลางเช่นเดียวกันนะคะ
ครับ
ส่วนที่จังหวัดตากค่ะที่จังหวัดตากสภาพอากาศเป็นไงบ้าง
คือตอนนี้นะครับในพื้นที่ภาคเหนือที่มีปัญหาเนี่ยมันก็ขึ้นขึ้นลงลงอยู่นะครับหลายแห่งก็ยังคงมีปัญหาอยู่ส่วนที่ตากเนี่ยสภาพอากาศในพื้นที่อำเภอแม่สอดแล้วก็อีกหลายอำเภอ
ค่ะ อืม ค่ะ
สภาวะกลายเป็นเมืองในหมอก
อืม
มันมีปัญหาการจุดไฟเผาป่าเนี่ยนะครับทั้งจากในฝั่งของเราเองแล้วก็เพื่อนบ้านของเราที่อยู่ชิดติดกันเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็เลยทำให้ที่แม่สอดเนี่ยมีค่าฝุ่นละอองล่าสุดเนี่ยวัดได้160 มิลลิกรัมต่อตารางเมตรก็คือเกินกว่าค่ามาตรฐานเริ่มเข้าสู่เขตอันตรายกับสุขภาพของประชาชน
อือฮึ ค่ะ
นอกจากนี้นะครับพื้นที่เหนือเขื่อนภูมิพล ในขณะนี้มีผืนป่าที่ถูกเผาไหม้เป็นบริเวณกว้างแล้วก็ศูนย์บัญชาการป้องกันปัญหาไฟป่าและหมอกควันของจังหวัดตากก็มีการระดมกำลังเจ้าหน้าที่ 120 คนเข้าไปในพื้นที่เพื่อพยายามดับไฟป่ารวมแล้วเนี่ยนะครับใช้เวลาดับไฟมีความพยายามกันมา 25 วันเกือบ 1 เดือนเต็มๆแล้ว
อือฮึ
ล่าสุดก็คือกองทัพภาคที่ 3ก็ได้ขอรับการสนับสนุนจากศูนย์การบินทหารบกนะครับให้ช่วยนำเครื่องบินแบ็คฮอค
ค่ะ อืม
พร้อมกับการติดตั้ง Water Hawk เนี่ยนะครับหรือว่าตะกร้าตักน้ำขนาดความจุ
ค่ะ อืม
2,600 ลิตรเพื่อที่จะตักน้ำจากอ่างเก็บน้ำตักน้ำจากเขื่อนภูมิพลเนี่ยนะครับไปดับไฟที่มันกำลุกไหม้อยู่ในป่าเหนือเขื่อนครับ
อืม แทนที่น้ำจะได้เอาไปทำการเกษตรนะอันนี้ก็พูดกันตามตรงนะคุณรัฐวุฒิ
ก็ต้องเอาไปดับไฟแบบนี้แหละฮะ
เราอ่านข่าวแบบนี้ทุกวันแล้วก็ทุกปีซ้ำๆกันแบบนี้แก้ไม่ได้นะคะถ้าเกิดว่าคนในพื้นที่ไม่ให้ความร่วมมือนะคุณรัฐวุฒิ
ผมเห็นข่าวหนึ่งคุณกิติมาชาวบ้านบอกว่าไปเผาขยะในพื้นที่สวนของตัวเองจุดไฟเผาเอาไว้แล้วก็กลับบ้านปรากฏว่ามันลุกลามเป็นไฟป่าไหม้ไป50ไร่
ค่ะ อืม อ้าว ค่ะ
จากเผาขยะในสวนตัวเอง
มันส่งผลกระทบจริงๆนะคะเที่ยวบินอย่างที่บอกไปเนี่ยได้รับผลกระทบทั้งนั้นเพราะว่าวิสัยทัศน์ไม่ดีถูกไหมคะเพื่อนที่ฉันอยู่ที่เชียงใหม่เนี่ยก็อยู่ที่
นี่นะฮะ ครับ ใช่ครับ
เป็นทหารนะคะบอกว่าช่วงที่พีคมากๆคือกลางวันเนี่ยไม่ออกจากบ้านเลยนะคุณรัฐวุฒิมันหายใจไม่ออก
ครับ ออกไปไม่ได้เพราะมีฝุ่นควันเยอะแบบนี้เนี่ยนะครับ
หายใจไม่ออก ค่ะ
แล้วนอกจากนั้นเนี่ยถ้าหากว่าไปเที่ยวจะไปในพื้นที่อุทยานต่างๆไปชื่นชมความงดงามของธรรมชาติถ้ามันมีสัตว์ป่าอยู่มีคำเตือนออกมาเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเตือนชาวบ้านระวังช้างตกมัน
ค่ะ
อันตรายเนี่ยนะครับที่เพ่นพ่านอยู่บริเวณเขาใหญ่วังน้ำเขียวถ้าไปเจออย่าไปทำเสียงดังอย่าไปจุดประทัดไล่มันไม่หนีมันจะวิ่งเข้าใส่เดี๋ยวจะมีอันตราย
เดี๋ยวนะ ไปเที่ยวป่าเขาลำนำไพรเอาประทัดไปด้วยเหรอ
ก็บางคนอาจจะเข้าใจผิดไงฮะแบบว่าเจอช้างให้บีบแตรดังๆมันก็เลย
ไม่ใช่ตรุษจีนนะ ไอ้บีบแตรนี่ยังพอเข้าใจได้อย่าจุดประทัดมันมีคนแบบนี้จริงๆมีจริงๆค่ะอย่าคิดว่าเป็นเรื่องตลกไม่ใช่เรื่องตลกนะคุณ
ฮะ ครับ เขาต้องออกมาเตือนไงครับเนี่ยแหละฮะเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เขาเตือนแล้วก็มีภาพออกมาด้วยบอกว่าตอนนี้ในพื้นที่ตำบลวังหมีอำเภอวังน้ำเขียว
นะคะ
ช้างที่มันอาศัยอยู่เนี่ยนะครับในเขตพื้นที่รอยต่อกับแนวอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ชาวบ้านที่อยู่ตรงนี้ต้องระมัดระวังช้างตกมัน
ค่ะ
เจ้าหน้าที่ไปพบมันเดินเพ่นพ่านอยู่บริเวณท้ายหมู่บ้านวังศิลาเจ้าตัวนี้เป็นช้างพลายเพศผู้เนี่ยนะครับอายุประมาณ 15-20 ปี ที่เหนือตาช้างเนี่ยมีน้ำมันไหลออกมาเจ้าหน้าที่เข้าไปสังเกตเห็นเนี่ยนะครับดูลักษณะว่าเข้าข่ายเป็นช้างตกมันเพราะฉะนั้นพฤติกรรมของช้างตกมันจะแยกตัวออกจากฝูงจะเดินหน้าหาช้างตัวเมียเพื่อที่จะผสมพันธุ์ตามธรรมชาตินะครับเจ้าหน้าที่ก็คาดว่าไอ้เจ้าตัวนี้น่าจะเป็นช้างที่อยู่ในกลุ่ม7ตัวที่ออกมาหากินบริเวณตำวังหมีอำเภอวังน้ำเขียว
อืม ค่ะ อือฮึอือฮึ ค่ะ
เมื่อช่วง6เดือนที่ผ่านมาจากรูปพรรณสันฐานต่างๆเนี่ยนะครับน่าจะเป็นเจ้าถังใหญ่
ค่ะ อ๋อชื่อใช่ไหม
มีชื่อเจ้าถังใหญ่นะครับลักษณะตัวใหญ่กว่าทุกตัวในฝูง
ค่ะ ค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยฝากให้ผู้นำชุมชนช่วยกันประชาสัมพันธ์เราก็ช่วยประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นระวังช้างป่าตกมันคำเตือนก็คือถ้าหากว่าไปเจอมันอย่าเข้าใกล้
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ห้ามจุดประทัดไล่เด็ดขาดเพราะว่าช้างจะตกใจแล้วมันไม่หนีครับมันจะทำอันตรายคุณเอง
อ๋ออันนี้หมายถึงชาวบ้านไม่ใช่นักท่องเที่ยว
ใช่ ครับ
ก็เขาบอกแล้วว่าเวลาเจอช้างแบบนี้เนี่ยอย่าไปทำเสียงดังใส่เด็ดขาดเดี๋ยวตกใจขึ้นมาแล้ววิ่งมาเหยียบนะคะ ส่วนมุมพิลึกวันนี้ค่ะคุณผู้ชมคุณรัฐวุฒิ
ครับ
วันนี้จะพาไปที่เมืองคอน
อือฮึ
ไปดูอะไร
ครับ
ร้านทุกร้านมันเหมือนกันหมดแหละแต่ร้านไหนก็ตามที่มีจุดเด่นในการที่จะนำเสนอการขายของเนี่ยมันจะยิ่งเรียกความสนใจจากลูกค้าได้มากขึ้นอย่างล่าสุดที่เมืองคอนค่ะแต่งร้านข้าวสารเป็นร้านทอง
อือฮึ แล้วคนจะไปซื้อทองหรือข้าวสาร
ไปติดตามในมุมพิลึกค่ะ
เอาละครับจะแวบมาอีกแล้วกับข่าวกวนๆฮาๆที่ทีมกระจอกข่าวมุมพิลึก เข้าไปคุดแคะแงะงัดมาจากทั่วทุกภูมิภาคของไทย วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องการสร้างความต่างเพื่อสร้างจุดขาย ให้กับการแต่งร้านขายข้าวสารให้เหมือนร้านทองนะครับ <laughs> โอ้ยพระเจ้าช่วย ไอเดียคุณลุงประพัฒน์เพชรอาวุธ เจ้าของร้านข้าวหอมตำบลท่ายางอำเภอทุ่งใหญ่เมืองคอนนู่นแหละครับ เนี่ยแหละครับร้านทอง โอ้ยไม่ใช่ ร้านขายข้าวสารที่ดูยังไงยังไงเนี่ยก็เป็นร้านทองนะครับ แต่ว่าพอจ้องไปลึกๆ ไงเป็นร้านขายข้าวซะอย่างนั้นนะครับ และที่เห็นแดงๆอยู่นั่นก็กระสอบข้าว ส่วนแท่งๆด้านในตู้ก็หาใช่ทองคำแท่ง แต่เป็นข้าวสารครับคุณผู้ชม แรกเริ่มเดิมทีบ้านหลังนี้นะครับได้ให้ร้านทองเช่าอยู่ก็จะทิ้งให้เปล่าประโยชน์ก็เสียดาย ก็เลยนำข้าวสารมาขายมันซะเองเลย ลูกค้าที่ขับรถผ่านเห็นร้านแปลกตาก็แหมอดไม่ได้จะจอดรถลงมาสอบถามพูดคุยด้วยความมึนงงว่าตกลง ขายทองหรือขายข้าวสารกันแน่นะครับ <laughs> งานนี้เข้ามาแล้วไม่ได้ออกไปมือเปล่า ซื้อข้าวสารติดไม้ติดมือกลับบ้านทุกรายแหละครับ ใครจะนำไปใช้ก็ได้นะครับ คุณลุงประพันธ์แก่ไม่สงวนลิขสิทธิ์จ้า
ตกแต่งร้านเหมือนร้านทองแต่ว่าขายข้าวสารอยู่เป็นจุดขายอย่างหนึ่ง
ใช่ครับ หรือว่าจะทำให้คนสับสนผมสงสัยจริงเดี๋ยวกลับไปอีกครั้งหนึ่งให้ผู้สื่อข่าวกลับไปอีกสักเดือน2เดือนว่าตกลงแล้วนะคนเดินเข้าไปซื้อทองหรือไปซื้อข้าวที่ร้านคุณลุงนะฮะ
ค่ะ
เอาละเดี๋ยวพักกันสักครู่กลับมาช่วงหน้าติดตามสถานการณ์ในต่างประเทศมีหลายเรื่องราวที่น่าสนใจเดี๋ยวมาติดตามกันครับ